จากกรณีนักร้องชื่อดังค่ะ เป๊กผลิตโชค ได้ถูกชายวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ใช้มีดฟันเข้าที่ใบหน้าจนได้รับบาดเจ็บ บริเวณปั๊มน้ำมันภายในซอยรามคำแหง เจ็ดสิบหก ค่ะ เหตุการณ์ครั้งนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ที่ถูกพูดถึงอย่างมากบนโลกออนไลน์ โดยเฉพาะเมื่อผู้ก่อเหตุออกมาให้การว่าเป๊กมีพฤติกรรมแปลกๆก่อนเกิดเหตุ ยกตัวอย่างเช่น วิ่งกรีดร้องกลางถนน และกระโดดขึ้นไปเกาะหน้ารถกระบะ คล้ายจะพยายามทำร้ายลุงคนขับรถ จึงเข้าไปห้าม แต่ถูกเป๊กชกหน้า ก่อนจะควักมีดออกมาป้องกันตัวด้วยความตกใจค่ะ ล่าสุดค่ะ มีภาพโผล่มาอีกแล้ว มีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อดังค่ะ คุณสรปุก หรือคุณปุก ได้ออกมาโพสต์ภาพที่ได้รับจากพลเมืองดี ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เป๊กผลิตโชค อยู่บนหน้ารถแท็กซี่ค่ะ โดยระบุข้อความว่า ข่าวเรื่องก่อนเกิดเหตุ เป๊กมีเรื่องทะเลาะกับรอปอภอระหว่างเรียกแท็กซี่ เริ่มออกมาแล้ว ก็เลยขอเปิดภาพที่พลเมืองดี เห็นเหตุการณ์และส่งมาเลยแล้วกันว่าใช่เป๊กไหมแก ถ้าใช่ เราเรียกแท็กซี่แบบนี้ มันไม่ได้ปะ จบดราม่านี้ หยุดกินเหล้าเถอะนะ ได้โปรด ทั้งนี้ค่ะ ก็มีรายงานจากรอปอภอหมู่บ้านใกล้จุดเกิดเหตุ ได้เล่าว่า เวลาประมาณตีหนึ่ง เห็นรถเอาผาดสีขาว จอดที่ป้ายรถเมล์ ก่อนที่เป๊กผลิตโชค จะลงมานั่งหลับอยู่บนเก้าอี้ที่ป้าย จากนั้นคนขับรถของเป๊กได้ลงมาปลุก แต่เป๊กกลับมีอาการคล้ายคนคุมสติไม่อยู่ ไม่นานนักค่ะ เป๊กก็เริ่มโวยวาย ก่อนที่จะวิ่งลงไปกลางถนน เรียกแท็กซี่อย่างรุนแรง เคาะกระจกเหมือนจะทำร้ายคนขับ รอปอภอเห็นท่าไม่ดีค่ะ จึงพยายามเข้าไปช่วย แต่กลับถูกด่าทอด้วยถ้อยคำรุนแรง และได้ยินเสียงเป๊กร้องกรี๊ดเสียงดัง จนต้องรีบถอยกลับเข้าไปในป้อมเพราะว่าตกใจค่ะ ขอบคุณภาพและข้อมูลจาก เฟซบุ๊ก คุณสรปุก ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN